สวัสดีค่ะทุกคนร้านสะพานบุญรามอินทราวันนี้มา ถ่ายรีวิวเกี่ยวกับหัวข้อเครื่องตั้งศาลพระภูมินะคะ โดยเราจะวัดขนาดฉัตรและโพให้ดูค่ะ เครื่องตั้งศาลพระภูมิศาลตายายก็มีหลายแบบหลายเกรดให้ลูกค้าเลือกนะคะ มาดูขนาดของฉัตรกันนะคะ เป็นสินค้าที่ลูกค้ามักจะถามกันอยู่บ่อยๆ เรื่องของความสูงของสินค้าค่ะ ฉัตรเงินฉัตรทองสำหรับวางหิ้งหรือศาลได้นะคะ มีหลายขนาดค่ะ มี สาม ชั้น ห้า ชั้น เจ็ด ชั้น และ เก้า ชั้นค่ะ ทำจากพลาสติกกระไหล่ชุบนะคะ โดนแดดโดนฝนได้ค่ะ แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะเปลี่ยนกันทุกปีค่ะ มาดูความสูงสินค้ากันนะคะ เก้า ชั้นโดยประมาณนะคะ ยี่สิบเอ็ด นิ้วค่ะ เจ็ด ชั้นโดยประมาณ สิบเจ็ด นิ้วค่ะ ห้า ชั้นโดยประมาณ สิบสองจุดห้า นิ้วค่ะ สาม ชั้นโดยประมาณ แปดจุดห้า นิ้วค่ะ ส่วนความกว้างของฐานก็สมดุลตามความสูงตามนี้เลยนะคะ ต่อไปเรามาดูขนาดของโพกันบ้างนะคะ โพเงินโพทองก็มีหลายขนาดเช่นกันค่ะ มีเบอร์สาม เบอร์สี่ เบอร์ห้า เบอร์เจ็ด เบอร์เก้า แล้วก็เบอร์เก้าพิเศษนะคะ เป็นรุ่นสูง สามสิบ นิ้วและใบเป็นโลหะค่ะ เสียงจะดังกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งเมื่อลมพัดมานะคะ แต่ถ้าเป็นรุ่นธรรมดาจะเป็นพลาสติกชุบค่ะ มาดูความสูงสินค้านะคะ เบอร์สาม อยู่ที่ แปด นิ้วค่ะ เบอร์สี่ อยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วค่ะ เบอร์ห้า อยู่ที่ สิบสาม นิ้วค่ะ เบอร์เจ็ด อยู่ที่ สิบแปด นิ้วค่ะ เบอร์เก้า อยู่ที่ ยี่สิบ นิ้วค่ะ และเบอร์เก้าพิเศษอยู่ที่ สามสิบ นิ้วค่ะ มาดูรายละเอียดเบอร์เก้าพิเศษกันนิดนึงนะคะ ตามคลิปต่อไปเลยค่ะ
อันนี้เป็นโลหะนะคะ อันนี้เป็นพลาสติกนะคะ
สินค้าฉัตรเงินฉัตรทองของที่ร้านมีหลายแบบหลายขนาดนะคะ ลูกค้าสามารถดูรายละเอียดราคาที่หน้าเว็บได้เลยนะคะ มีบางรุ่นที่สั่งทำพิเศษพวกร้อยลูกปัดก็มีนะคะ งานพวกนี้ต้องสั่งล่วงหน้านะคะ เนื่องจากว่าใช้เวลาการผลิตนานกว่ารุ่นปกติค่ะ สินค้าฉัตรสามารถส่งด้วยบริการ Lalamove ได้นะคะ สำหรับลูกค้าที่อยู่กรุงเทพด้วยกัน หรือว่ากรุงเทพปริมณฑลอย่างเงี้ยส่งได้นะคะ แต่ถ้า อี เอ็ม เอส เนี่ย ตอนนี้นะคะยังไม่ได้ส่งสำหรับสินค้าฉัตรที่มีขนาดใหญ่ เพราะว่าโอกาสพังมันจะเยอะค่ะ ต่อไปค่ะมาดูพวกพวงมาลัยกันนะคะ มีทั้งสีแดงแล้วก็สีเหลืองค่ะ มีหลายขนาดความยาวเลยนะคะ มีตั้งแต่พวงเล็กๆไปจนถึงพวงยาวๆเลยค่ะ เครื่องตั้งศาลอย่างอื่นก็มีนะคะ เช่นช้างม้าชายหญิงละครค่ะ มีทั้งรุ่นทาสีแล้วก็รุ่นกากเพชรค่ะ ในส่วนของตายายก็มีทั้งแบบทองเหลือง แบบธรรมดาเรซินแบบเบญจรงค์ค่ะ งานเบญจรงค์ก็แตกได้นะคะ ตอนนี้จะยังไม่ได้ส่ง อี เอ็ม เอส นะคะ แต่ว่าเรียก Grab มารับที่หน้าร้านได้นะคะ ถ้างานพวกทองเหลืองส่งได้ค่ะ นอกจากนี้ที่ร้านก็มีพวกผ้าสีผูกศาลพระภูมินะคะ แบบที่เลื่อยจากม้วนใหญ่มาเป็นม้วนเล็กเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือว่าขายแบบเป็นเม็ดๆก็มีนะคะ มีหลายสีให้ลูกค้าเลือกเลยค่ะ แล้วก็มีพวกอุปกรณ์เครื่องตั้งต่างๆค่ะ เช่นแจกันกระถางธูปเชิงเทียนทั้งแบบทองเหลืองและแบบกระเบื้องค่ะ แล้วก็อุปกรณ์สำหรับตั้งศาลพระภูมิตั้งหิ้งพระต่างๆ มีธูปเทียน แอล อี ดี ธูปเทียนจุดจริง ธูปเทียนต่างๆค่ะ ขันน้ำมนต์ อุปกรณ์เครื่องลงเสาเอก และอื่นๆค่ะ สนใจสินค้าไหนทักสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทรร้าน ศูนย์ แปด เก้า หก แปด เก้า หนึ่ง สี่ หก ห้า ค่ะ ร้านสะพานบุญริมถนนรามอินทรา ร้านหยุดทุกวันอาทิตย์นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ